ก้อนเลย แอบแน่นนิดนึงคุณพี่ เบาขึ้นไหมคะ เนี่ยค่ะคุณพี่สักเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งคุณพี่หาร้านใกล้ๆบ้านตัดหนังเนี่ยค่ะเอาหนังแข็งๆออกค่ะแล้วก็พยายามอย่าตัดเล็บเข้าลึกมากอันนี้คุณพี่ตัดลึกเกินไป มันก็เลยจะทำให้แบบว่าเหลือเศษเล็กๆที่แทงเนื้อ ทำให้คุณพี่เจ็บ ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ
ไม่ไหวค่ะ
หนังใต้เล็บด้วยคุณพี่ ขออนุญาตนิดนึงค่ะ หนังเป็นก้อนเลยคุณพี่ วันนี้เรามาตัดขบหนังกันนะคะหนังก้อนหนังแข็ง โทษค่ะคุณพี่ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ อยากแต่งหนังค่ะพี่ว่าลองพี่ว่าทำดีกว่า กลัวมันจะเป็นหนังไปเลย แต่งหนังไม่เสีย
<laughs> หนังข้างๆอะเนาะคุณพี่เนาะหนังแข็งๆข้างๆนี่แหละ
อืมหนังข้างๆเหรอ แต่ถ้าข้างนี้ออกนี่ก็ยังก็เดินได้ปกติใช่ไหมคะ
ก็ของคุณพี่มันแอบบวกกับการที่มีอักเสบด้วยเนาะมันก็เลยแบบว่ามันจะตึ๊บๆนิดนึง
เอานี่ปิดไปแล้ว
คุณพี่
อันนี้
เบาไหม
อันนี้น่าจะเยอะ
เนี่ยหนัง
จริงเคยเป็นที่ไปเดินไกล
เนี่ย
ประมาณ4-5
<laughs>
วันเดินวัน เกือบ20 กิโลเป็นเลยครับ
แล้วก็ตัดเล็บด้วย
แต่ว่าคุณพี่อ่ะเขาชอบตัดเล็บลึก
ใช่
ครับใช่ครับ
มันก็เลยเหลือเศษเล็กๆที่แทงนี่ค่ะ
ครับ ดูว่าเพราะ
ตัดเล็บด้วย
ตอนเล็บอยากให้มันเหลือไปปลายนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
ปลายมันลึกลงไปมันก็จะเป็น
พี่จะตัดลวกๆแบบพี่ไม่
<laughs> นี่เบาขึ้นไหมคุณพี่
เบาเบาค่ะ
เนี่ยขบหนังหมดเลยหนังขบหนังหมดเลย
อืม
ตัดวงกลมลึกไป
เนี่ย
อืมอ้วนบอกไม่เจ็บนะอ้วนเล็มเล็มไหมพี่ว่า
<laughs> ใช่คุณพี่
ลึกได้แล้ว
สบายสบาย
นี่ค่ะหนังแข็ง
อืม หนังแข็งไม่ได้แบบ
รักษา ตัดออกเลยใช่ไหม
นี่แหละข้างนี้ยังข้างต้องดูน่าจะแบบ
ๆ ยังเลยคุณพี่
ข้างนี้น่าจะแน่นแน่น อันนี้ยังไงไปพี่เหรอ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นเหมือนหนังใต้หนังแข็งเนี่ยคุณพี่
อ้วนแต่งหนังก็ได้นะพี่ว่าไม่ได้ตัด
เป็นแบบนี้
มันไม่เจ็บนะแต่ง เนี่ยพี่ว่าลองทำให้เขาดู ใช่ไม่มีคนทำเลย เพราะว่าเดินเยอะกันทั้งสองคนแล้วเหมือนรู้สึกว่าแบบ
<laughs>
ไม่เคยเป็นแต่เราเป็นตอน
ไม่ทำเลยนะคะลอง
4 โมงมีกี่คิวคะ
2 คิวเธอ
มีไหม
คุณพี่หนูมีคิวต่อ
อ๋อมีคิว
สองคิวใช่
ต่อใช่ไหมคะ ต้องรอใช่ไหมคะ ต้องวันหรือว่าเต็มแล้วอุ้ยวันนี้เต็มอดเลย
วันนี้เต็ม
เนี่ยคุณพี่หนังแบบฟูมาก
ยังไงคุณพี่ทักมาอีกทีนะ
โอเคค่ะ
วันไหนเข้ามา
ต้องขอโทษทีคุณพี่
อ๋อ
เห็นบ้างดู
<laughs> ต้องขอโทษที <laughs> ใช่
ไม่เดี๋ยวหนูก็จะมี น่าจะมาตัดเรื่อยๆค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตัดเอง
ได้คุณพี่ รู้สึกโล่งไหมคะเบาขึ้นเลย
รู้สึกว่าตัดเองแล้วมันตัดไม่หนักอะค่ะ
ใช่ รอบหน้าคุณพี่บอกหนูได้เลยเอาขอ2คิวอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูล็อกคิวไว้ให้
โอเคค่ะ ค่ะ
พอดีหนู
ก็ไม่เจ็บเลยนะมันตัดรู้สึกว่าสบายกว่าตัดเองตัดเองตัดยากอะ
ใช่ อันนี้หนูตัดที่อันหนังที่ว่าหนูแช่เท้านี่แหละแล้วมันจะฟูขึ้นใช่ไหมคุณพี่ก็ตัดแค่ตรงหนังแข็งๆออกคุณพี่ไม่ได้ตัดเล็บลึก
อืม อ๋อ
แบบแต่งทรงให้เนี่ยคุณพี่ ตัดหนังทำความสะอาดคุณพี่หนัง
แรกๆทรมานมาก
ระวัง
แน่น เนี่ย โล่งเลยคุณพี่
อืม
นี่ค่ะเวลาคุณพี่เล็บยาวมาก็พยายามตัดตรงค่ะพยายามตัดแค่ตรงพอคุณพี่ชอบแบบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเข้าไปนั่นแหละมันจะชอบเหลือเศษเล็กๆที่ทำให้คุณพี่เจ็บหรือว่าพกตะไบสีเงินเงินไว้สักอัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม อ๋อ
ไว้แต่งมุมแต่งทรงอย่างเงี้ยคุณพี่
ค่ะ โล่งเลย
เบาขึ้นเลย
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อืม